เอาครับเสิร์ฟ บอลแรกดีครับลูกนี้สามเมตรหลังหยอดมายังได้อยู่ครับ ฟรีบอลข้ามมาครับแคนาดาโอกาสของบราซิลสามเมตรตีมายังรับได้ครับ ยกมาสูงสูงมิโตรวิชตีเอานาติยารับได้ เอากลับมาก่อนครับตีได้ไหมตีไม่ได้นะครับหยอดมา แล้วจ่ายบอลเร็วโดนปลายมือยังได้อยู่ครับบราซิลกลับตัวหยอดมาโดนบล็อกครับ เอาครับกาบี้หยอดมาเอาครับบรีคิงรับได้ โจสยกมาตีอัดมามุมตรงยังได้อยู่ครับ ตีไม่ได้ครับโรซ่ามาเรียเซตข้ามมา ต่อมาให้หัวเสาแล้วมิโตวิชตียังได้อยู่ครับ กาบี้อีกทีหนึ่งยังเหนียวอยู่ครับแคนาดา ฟอนไรเซตข้ามมา จ่ายมาด้านหลังโรซ่ามาเรียโอ้โหเนี่ยครับแม่กว่าจะได้ครับแต้มนี้
โอ้โห โอ
เล่นกัน้นานเลยครับแม่เป็น mega rally เลยล่ะครับ
ค่ะน่าจะเป็นหนึ่งใน Mega Rally จริงๆค่ะ
ครับ
เกือบนาทีนะคะโอ้โหเกี่ยวบอลกันดีจริงๆค่ะ สุดท้ายนะคะโรซามาเรียค่ะตีอัดใส่บล็อกกระเด็นออกค่ะ